สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Devil Sugar เป็นตัวแทนของโรงเรียนพญารามวิทยาจังหวัดสุรินทร์ใครรู้ตัวว่าหล่อสวยน่ารัก กดโหวตและไลค์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนขึ้นมา อาศัยไม่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์ปวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิงบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three one one hey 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 พร้อมเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนขึ้นมา อาศัยไม่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์ปวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิงบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three one one hey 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 พร้อมเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที